สวัสดีค่ะ คลิปนี้พบกับอาจารย์ศิรินศิษย์โหรฟันธง กับการพยากรณ์ดวงรายสัปดาห์ ประจำวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม ถึงวันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะ เรื่องแรกนะคะคือเรื่องการเงิน ในช่วงสัปดาห์นี้ถือว่าเป็นช่วงที่ฟ้าเปิดมากยิ่งขึ้น คุณจะมีโอกาสมีช่องทางในการหาทรัพย์หารายได้มากยิ่งขึ้น แต่เนื่องจากดาวศุกร์โคจรอยู่ในมุมวินาศของดวงชะตานะคะ ทำให้คุณก็มีรายจ่ายมากตามไปด้วย โดยเฉพาะค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับการซ่อมบ้านซ่อมรถ ค่าใช้จ่ายในการเดินทาง รวมถึงค่าใช้จ่ายเพื่อการเข้าสังคมต่างๆ แต่ถือว่าเป็นการจ่ายเพื่อสร้าง connection ในอนาคต ซึ่งเป็นเรื่องที่ดี แต่คุณก็ต้องวางแผนการเงินให้รอบคอบและรัดกุมด้วยเช่นเดียวกันค่ะ เรื่องที่สองคือเรื่องของการงาน การงานของคุณในสัปดาห์นี้ถือว่าเป็นช่วงที่งานเยอะกิจกรรมแยะ มีเรื่องให้คุณต้องบริหารจัดการหลายหน้าด้วยกันนะคะ รวมถึงจะต้องแก้ไขปัญหาที่ลูกน้องหรือบริวารก่อเอาไว้ให้เราปวดหัว เนื่องจากดาวเจ้าเรือนภพปุตตะกัมมะ โคจรอยู่ในมุมวินาศของดวงชะตา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าคุณวางแผนให้ดี ตั้งสติค่อยๆแก้ปัญหาไป ก็ไม่เกินความสามารถของตัวคุณเอง ใครที่กำลังสมัครงานใหม่ คุณก็มีเกณฑ์ได้รับข่าวดีในช่วงสัปดาห์นี้หรือเร็วๆนี้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ช่วงนี้ดวงชะตากำลังดี ฟ้ากำลังเปิด โดยเฉพาะเรื่องของการงานและการเงินนะคะ ดังนั้นหากมูแล้วก็มูให้สุด คุณควรจะบูชาเหรียญพระราหูทรงครุฑนะคะ รุ่นปาฏิหาริย์ดวงชะตาหลังมาตรฐานดวงดี ไว้ติดตัวประจำตน เสริมดวงชะตาให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป ด้วยตำแหน่งดวงดาวที่เป็นตำแหน่งมาตรฐานหนุนเสริมให้ให้ดวงชะตาดียิ่งขึ้น เสริมขวัญและกำลังใจของตัวเรานะคะ และทาสุดยอดสีผึ้งฟันธง พระหริหรประทานพร เพื่อเสริมมงคล เสริมด้านการเจรจาติดต่อ สื่อสารค้าขาย ให้เฮงให้ปัง ให้สำเร็จสมความปรารถนา เรื่องต่อมาคือเรื่องของความรัก คนที่มีคู่แล้ว ช่วงนี้ตัวคุณเองจะยุ่งมาก จนไม่มีเวลาดูแลใส่ใจคนรักของคุณ ระวังคนรักจะงอนหรือแอบน้อยใจ ฉะนั้นคุณควรจะต้องหมั่นโทรหา หมั่นส่งข้อความ เพื่อไถ่ถามสารทุกข์สุขดิบ แสดงความใส่ใจหรือห่วงใยกัน คิดถึงก็บอก เป็นห่วงก็พูด อย่าเก็บไว้คนเดียว อย่าเงียบหาย เพียงเท่านี้คู่ของคุณ คนรักของคุณก็ดีใจแล้วค่ะ ส่วนคนโสด ตอนนี้มีคนเข้ามามากมาย แต่คุณควรจะดูให้ดี เช็คให้ชัวร์ก่อน ยังไม่ต้องรีบ ใครที่ใช่หรือไม่ใช่ ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ค่ะ เรื่องสุดท้ายคือเรื่องสุขภาพ ในช่วงสัปดาห์นี้ ดาวแห่งความแข็งแรง ดาวพละกำลัง อยู่ในมุมวินาศของดวงชะตานะคะ ฉะนั้นคุณควรจะรักษาสุขภาพของตัวเองให้มากขึ้น อย่ามัวแต่โหมงานหนักจนเกินไปนะคะ ควรพักผ่อนให้เพียงพอ เลือกรับประทานอาหารที่ดีมีประโยชน์ ดื่มน้ำมากๆนะคะ และหาเวลาว่างออกกำลังกายที่เหมาะสมกับวัยเหมาะสมกับตัวเราเอง ด้วยความปรารถนาดีค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบการพยากรณ์ไว้แต่เพียงเท่านี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตให้แก่ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ทุกท่าน ได้วางแผนได้ระมัดระวังตัว สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ